เปิดห้าโฉมหน้าแฟนนางงามหล่อรวยเป็นผู้ชายที่หลายคนรู้จัก ทั้งหน้าตาและโปรไฟล์จะเลิศสมมงจักรวาลขนาดไหน เราไปชมกันเลยค่ะ คนที่ ห้า แอน แอนโทเนีย โพซิ้ว เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม Lucky in Game Lucky in Love สุดๆ หลังประกาศผลผู้ชนะยังไม่ทันข้ามวัน แฟนหนุ่มหวานใจอิลฟานฟานดี้ ดีกรีนักบอลทีมชาติสิงคโปร์ ได้ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับเธอ สาดความหวานรอยทั่วจักรวาล โดยได้ใส่แคปชั่นว่า Born to be a queen so proud of you แปลว่าเธอเกิดมาเพื่อเป็นราชินีและภูมิใจในตัวแอนมาก ถึงตัวจะไม่ได้ไปแต่ก็ทำหน้าที่หวานใจได้ดีมาก และในวันที่เขามีแข่งแอนโทเนียก็ไม่พลาดที่จะไปเชียร์และยังโพสต์ให้กำลังใจสุดหวานไม่แพ้กัน คนที่ สี่ วีนา ปราวีนาสิงห์ทักวาน รองอันดับ สอง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม สาวงามหน้าคมแขก หลังเสร็จสิ้นการประกวดครั้งที่ สอง วีนาก็ได้ตัดสินใจแต่งงาน สร้างครอบครัวกับหานเจริญสิงห์ทักวาน มหาเศรษฐีหมื่นล้าน สามีสาย support ที่พร้อมดันภรรยาคนสวยไปสู่จักรวาล ถึงไม่ได้มงแต่วีนาก็ชนะใจสาวๆทั้งประเทศแล้วล่ะค่ะ เพราะสามีอบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟ ให้สัมภาษณ์ว่าอยากให้วีนามีความสุขทำใน passion ของตัวเอง และพร้อมจะสนับสนุนความฝันของวีนาตลอดไป คนที่ สาม แอน แอนชิลี สก็อต เคมมิส เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยิ่งอยู่ยิ่งมีกระแสโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ โดยอีกหนึ่งกำลังใจคนสำคัญของแอนในทุกๆเรื่อง นั่นก็คือ เซมิมูตูปู หนุ่มหล่อชาวออสเตรเลียนักกีฬารักบี้ยูเนียน ที่คอย support ส่งพลังบวกให้แอนตั้งแต่วันแรกที่เข้ากอง ออกมาโพสต์ให้กำลังใจในวันที่เธอชวดมงใหญ่แบบสุดหวาน พร้อมข้อความชวนอิจฉาหนักมาก ว่าคุณอาจไม่ได้สวมมงกุฎแต่คุณชนะใจคนได้อย่างแน่นอน โดยเฉพาะใจของฉัน ฉันรักและภูมิใจคุณ แฮชแท็ก Real Size Beauty ถึงจะอยู่ห่างไกลแต่ความรักของทั้งสองก็ยังแข็งแรงดีอยู่ คนที่สอง อแมนด้า ชาลิสา ออบดัม Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ สาวงามมากความสามารถที่ล่าสุดผันตัวไปเป็นนักแสดงแล้วทำได้ดีมาก กลายเป็นอีกหนึ่งขวัญใจแฟนนางงาม เพราะเธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอจริงจัง เต็มที่กับทุกสิ่ง ไม่เคยผิดหวังที่เชียร์เธอคนนี้ ส่วนเรื่องของหัวใจอแมนด้าก็มีคนมาจับจองแล้วล่ะค่ะ เป็นหนุ่มอังกฤษที่คบหาดูใจกันมาพักใหญ่ และตอนนี้ความรักก็ happy มากๆแต่ที่ไม่ค่อยเห็นเปิดตัวเพราะอแมนด้าบอกว่าขอโฟกัสเรื่องงานมากกว่า และคุณแฟนก็เป็นกำลังใจที่ดีให้เสมอ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรเขาก็คอย support ตลอด เป็นแฟนที่ดี น่ารักและเข้าใจเธอเหมาะสมกันมาก คนที่หนึ่ง น้ำเพชร อิสรีย์ เจ้าของตำแหน่งมิสขี้เมา สองพันยี่สิบสี่ อดีตนางงามมากความสามารถ ปัจจุบันผันตัวมาเป็นนักแสดงกลายเป็นดาราที่มีภาพจำของความฮาและเสียงหัวเราะ ด้วยบุคลิกสนุกสนานและ energy ล้นหลามของเธอ ใครอยู่ด้วยก็ต้องตกหลุมรัก ทั้งสวยทั้งตลกแบบนี้หัวใจของเธอจะว่างได้อย่างไร ล่าสุดก็ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี อาไทย ที่แค่เปิดตัวก็ยังหวานไม่เกรงใจใคร อาไทยได้ออกมายอมรับว่าเดินหน้าจีบน้ำเพชร เพราะอยู่กับเธอแล้วมีความสุขทุกอย่างรอบตัวมันดีไปหมด ทำเอาดาราสาวของเรานั่งเขินกลางรายการเลยทีเดียว